เป็นที่ทราบกันดีว่าด้วย ซี พี ยู และ จี พี ยู ระดับสูง ทำให้กราฟิกและการประมวลผลของเกมบน พี ซี มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเกมเดียวกันบนเครื่องคอนโซลอย่างเห็นได้ชัด จึงไม่แปลกที่บางคนจะมีคำถามว่าทำไมบริษัทผู้พัฒนาเกมส่วนใหญ่ถึงยังต้องใช้เครื่องคอนโซลที่ล้าหลังกว่ามาเป็นแพลตฟอร์มหลักในการพัฒนาเกมของตน แทนที่จะสร้างโดยยึด พี ซี เป็นมาตรฐานเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดในทุกด้าน แบบนั้นมันน่าจะดึงดูดผู้เล่นได้มากกว่าไม่ใช่เหรอ แต่ในความเป็นจริงแล้วการที่บริษัทเกมเลือกคอนโซลมากกว่า พี ซี นั้นมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างที่ทำให้แพลตฟอร์มที่แรงที่สุดไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป แม้เราจะเหมารวมว่า พี ซี มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าคอนโซล แต่สัดส่วนของผู้เล่นที่เป็นเจ้าของ พี ซี ระดับ high-end นั้นมีจำนวนน้อยกว่าเจ้าของเครื่องเกมคอนโซลอยู่มาก รวมทั้งเกมมัลติแพลตฟอร์มส่วนใหญ่จะมียอดขายบน พี ซี น้อยที่สุดแม้จะแยกนับเวอร์ชัน PlayStation สี่ และ Xbox One เป็นคนละแพลตฟอร์มแล้วก็ตามประกอบกับที่เครื่องคอนโซลจะมีสเปคตายตัว หากใช้สเปคดังกล่าวเป็นมาตรฐานในการเริ่มพัฒนา การพอร์ตเกมไปลง พี ซี ก็จะใช้เวลาน้อยลงไปด้วยเช่นกัน มันจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล หากบริษัทเกมจะยึดเอาคอนโซลเป็นแพลตฟอร์มหลักในการพัฒนา แล้วค่อยมาจัดการเวอร์ชัน พี ซี ในภายหลัง
A process that renders them unpredictable and prone to failure.
แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวอีกเหมือนกัน ในกรณีที่เราเห็นหลายๆเกมมัลติแพลตฟอร์มต้องประสบปัญหาด้านการแสดงผลบนเวอร์ชัน พี ซี หากจะให้ยกหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะไม่พ้น Batman Arkham Knight ที่ออกมาพร้อมกับเสียงตอบรับที่ดี เพราะตัวเกมมีคุณภาพสูง ทั้งในด้านของเนื้อเรื่องและ gameplay แต่กระแสคำวิจารณ์ที่ดีเหล่านั้นล้วนมาจากเกมเวอร์ชันคอนโซลที่แทบไม่มีปัญหาใดๆ ต่างจากเวอร์ชัน พี ซี ที่ถูกรุมเร้าด้วยจุดบกพร่องมากมาย จนผู้ผลิตอย่าง Warner Brothers ต้องระงับการวางจำหน่ายตัวเกมเวอร์ชัน พี ซี เพื่อปรับปรุงนานถึง สี่ เดือนกว่าจะพร้อมวางขายได้อีกครั้ง แต่ถ้าเราลองคิดกันดีๆแล้ว ปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการที่ Rocksteady Studios เลือกคอนโซลเป็นแพลตฟอร์มหลักในการพัฒนา หากแต่เป็นปัญหาด้านการบริหารจัดการภายในองค์กรเองเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพราะ Warner Brothers กำหนดระยะเวลาในการพัฒนาให้น้อยเกินไป หรือ Rocksteady ไม่สามารถทำหน้าที่ของตนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็ตาม ส่งผลให้เกมเวอร์ชัน พี ซี เป็นผู้รับเคราะห์จากการเป็นขั้นตอนท้ายๆของการพัฒนาไปโดยปริยาย แต่ก็ใช่ว่าแพลตฟอร์ม พี ซี จะไม่มีผลต่อการขับเคลื่อนวงการเกม เพราะในขณะที่คอนโซลใช้เวลาอย่างน้อย ห้า ปีกว่าที่จะเปลี่ยนไปสู่เครื่องยุคใหม่ แพลตฟอร์ม พี ซี ก็จะมีทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู รุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ ในเวลาแค่ หนึ่ง หรือ สอง ปี ทำให้ยิ่งนับวันเกมเวอร์ชัน พี ซี ยิ่งดูดีกว่าเวอร์ชันคอนโซลอย่างเห็นได้ชัด ประกอบกับยุคของเครื่องเกมช่วงหลังๆมานี้จะกินเวลานานขึ้นกว่าเดิม เราจึงได้เห็นผู้ผลิตเครื่องคอนโซลอย่าง Sony และ Microsoft ออกเครื่องรุ่นอัปเกรดอย่าง PlayStation สี่ Pro และ Xbox One X มาเพื่อยกระดับประสิทธิภาพของเครื่องคอนโซลกันกลางยุค ก่อนที่ PlayStation ห้า และ Xbox Series X ที่เป็นเครื่องยุคต่อไปจะมาถึงในช่วงปลายปีนี้
It's time to see what's next.